สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
กลับมาพบกับเบรกที่สามแจ้งกับรถนิยมรวมฮิตปีใหม่นะครับมาดูกันว่าทำอะไรกันไปบ้างครับเทปต่อไปกันอ้าวลงไปทำไม
เล็ก
เผลอไม่ได้เล่นกับหมามาคุยกันก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนก่อนชินอนก่อนนี่
โอ้โห
มา
อืมเบรกที่สาม
มีอะไรต่อมาเลยครับ
อันนี้
อืม
ไม่พูดไม่ได้
อืม
มีทุกปี
ถูกต้อง
ทุกปีตั้งแต่ที่เริ่มทำ
ถูกต้อง ยังไม่เสร็จสักปีด้วย
หมาป่าคะนองศึก
ศึกภาคสี่
ภาคสี่แล้ว
ภาคสี่ ภาคนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของอะไรต่างๆที่เรา ทยอยข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากฝั่งอเมริกา
ให้พูดคนเดียวเลยเป็นคันเดียวที่บ่งบอกถึงตัว
อ่า อืม
แบบนี้
ทำไมนะครับ
<laughs> ตัวเขา
อ่าฮะ
อ่าสีอะไรต่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหลืออยู่คันเดียวนะครับ
จะไม่เรียกว่ามหากาพย์รถยนต์หรืออะไรผมขอเรียกวีรกรรมรถยนต์อยู่กันมา
อืม อืม สิบสิบสองปี
อืมอ่ะเชิญครับ
อยู่มาสองปีจนชะตากรรมกันมาแบบว่าทุลักทุเลกันมาตลอดแล้วก็
อืม
จริงๆอ่ะมันจะทำเสร็จตั้งนานแล้วแหละแต่เผอิญว่าเราติดโปรเจกต์รถคันอื่นในรายการเราก็เลยอยากจะทำรถฝันของท่านอื่นๆที่อยู่ในรายการเราให้เสร็จก่อน
อ่า
รถเราเองเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เวลาว่างแล้วเราค่อยเล่น
ประมาณว่าบ้านช่างก็ทำบ้านคนอื่นเสร็จก่อน
อืมก็นั่นแหละครับก็
อืม
คุณสื่อความหมายอะไรเนี่ยผมงงๆไงคุณเรื่องอะไรคุณใจโกะฮะ
นะ
ก็เอารถมานะครับเป็นมัสแตง
อืม
เท้าความกัน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกเปิดทุน
อ่า
อ่ะ ขั้นตอนของการทำในภาคนี้ก็คือ
ถึงไหนละ
อะไหล่ต่างๆก็มีการทำเซ็ตช่วงล่างใหม่
อือฮึ
มีการเอาอะไหล่ตกแต่งภายนอกอะไรทั้งหมด
สั่งมาแล้ว
เออสั่งมาแล้วก็มีการประกอบใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเรื่อยๆรู้สึกว่าภาคเนี้ยจะมามามาสุดที่ตอนกำลังจะใส่ฝ้าหลังคาประทุน
อ๋อ
อ่าแล้วก็เก็บงานภายในทั้งหมด อ่าที่ทำไว้
อ่า
ซึ่งอีกไม่นานจะได้ชมกันเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งจะไปใส่มาเอง
ก็ประมาณ อ๋อแอบแอบมาด้วย
อ่า ถูกต้องครับผมเมื่อกี้พอดีช็อตว่างก็เลย
เจ็ดปีเจ็ดปีเสร็จแน่นอนนานไป
อ่า ไม่ไม่นานไม่นานปีหน้ารับรองว่าภาคจบได้เจอกันแน่นอน
แอบไปเล็งมาแล้วตัวของตัวแอร์นี่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับผม กะว่าจะให้ทันหน้าหนาวนี้เราก็เลื่อนไปทุกหนาวเลยนะครับผมจนหนาวจนมันร้อนฝนไปอีกรอบนึงแล้วรถยังไม่ไปไหนเลยนะครับความสุขของผม
อืม จอดอยู่ที่เดิม
กับมาสแตงมาป่าคะนองศึกคือการที่จอดไว้
อืม
เอารถไปตากแดด
จำแบตก่อนจำแบต
อ่าจำแบบเอารถไปตากแดด
อ่า
แล้วก็ไฟหมดจอดทิ้งไว้
อ่า จอดตรงไว้ไปหมดอ่าจำใหม่
ชาร์จไฟอีกทีนึงกลับมาเช็ดปุ๊บเช็ดปุ๊บเล่นกับหมาปุ๊บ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 เคลือบรถแล้วกลับมาจอดใหม่
คันนี้ถ้าว่าขายนะใครซื้อไปคุ้มมากเพราะ
คุ้มค่า ทำไมครับ
ขับไม่เกิน สองร้อยกิโลแน่นอน
ขับไปไปมาอยู่แถวเนี้ยครับความสุขเนี่ยครับมาป่าคะนองศึกยังไงติดตามชมกันต่อไปว่า อ่า มันเนื้อเรื่องจะเดินทางไปยังไงแล้วมันจะไปถึงจุดสุดท้ายได้ไง
อืม เอาจริงเป็นคันเดียวที่อาจารย์ทำเองคนเดียว
อันนี้อันนี้ ถูกต้องครับแล้วก็คิดคิดคิดต่อด้วยว่า
เยอะสุด
เดี๋ยวมันจะมีอะไรมันๆจากตอนจบนี้เราก็มีต่อไปอีก
อืม อืม
เกริ่นไว้ก่อนเลยก็ได้ผม ชอบรถ Mustang Fastback
อ๋อ
แต่ให้ไปซื้อตอนนี้ตังค์คงไม่พอ เพราะว่าต้องจะมาทำรายการแล้ว
ไม่พอแล้ว
เพราะว่าเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ Mustang ทั้งสามเวอร์ชันเนี่ยมันรวมอยู่ในคันเดียวแล้วเรามีอยู่คันเดียวแล้วเราได้เล่นทั้งสามเวอร์ชัน รับรอง
โอ้
โคตรมัน
ย แค่นี้อย่าโม้เยอะต่อ
อ่ะแล้วต่อครับเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาหมดอ่ะมา
อ่ะเมื่อกี้เทปที่แล้วปูเรื่องไอ้นี่ไว้อีกสี่โปรเจกต์แห่งคุณเขาเนี่ยมาดูคันแรกดีกว่า
ครับ อืม เออ
มาด้าโปรซีด
แต่เราเราก็ทยอยสี่โปรเจกต์คุณเขาแล้วก็ทยอยทำอ่าโปรเจกต์ที่ที่น่าจะทำเร็วเสร็จก่อนไปไปก่อน
ตัวจี๊ดแห่งกระบะเลยโท
อ่ะถูกต้องครับตอนนั้นเราเคยทำมัดมาเอาฟอร์ดคูเรียไปแล้ว
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้ตัวเราอยากเล่นโปรซีบ้าง
อืม
นะครับซึ่งเป็นตัวเจ็บของกระบะเลโทรตัวหนึ่งที่นิยมกันใช่
ชอบอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม
แล้วก็คอนเซ็ปต์นะครับของน้องตั้ม
มีอะไรบ้าง
ด้วยการซุ้มไก่อาราบอยฟาร์ม
อ่ะ
ก็คืออยากอยากจะเป็นรถที่เวลาเขาเอาไก่ไปตีตามซุ้มต่างๆ
อืม
เวลาขนไก่หรือว่าอะไรอยากได้รถที่เท่เฟี้ยวแล้วขับไปไหนเราคนจำได้ว่าเฮ้ยเนี่ยรถของซุ้มไก่อารามบอยนะ
อ่า
อ่าเราก็เลยมาทำการเปลี่ยนแปลงสภาพใหม่ทั้งหมด
มาแดงๆแห้ง
นะครับอ่าย้ายถังแก๊สลงไปอยู่ใต้ท้อง
ๆอืม
นะครับมีการใช้ไม้ตะเคียน อ่าซึ่งซึ่งซึ่งดูเป็นเป็น local ไม้ดีเป็นแบบไทยๆปูที่พื้นกระบะมีแผงคอกไม้นะครับผมแล้วก็สามารถเอาเอาซุ้มเอากล่องไก่
อืม อืม อืม
ขึ้นไปได้โหลดไปได้แล้วก็มีการตกแต่ง
เล่นสีทูโทนด้วยเนี่ยใช่
อ่าเป็นโลโก้ของอารามบอยฟาร์มนะ
อืม
สีเลียนแบบรถฮานอยเดวิดเจียง
ไม่รู้จัก
ฮาร์เลย์เดวิสันฮาร์เลย์เดวิสันอันนี้ลึกหน่อยมุกลึกหน่อยนะต้องตบเองนะครับผมก็เป็นส้มดำอ่าแล้วก็เลียนแบบโลโก้ฮาร์เลย์แต่ว่าทำเป็นอารามบอยฟาร์ม
อ่า อืม อ่า อ๋อมีโลโก้
เออถูกต้องแล้วก็จัดการ decoration ภายในอะไรทุกอย่างใหม่ทั้งหมดเราก็นำไปส่งคืนให้กับโกติรู้สึกว่าเทปนั้นอ่ะคุณไม่ได้ไปเราไปตอนกลางคืนนะครับไปเซอร์ไพรส์แล้วก็โอ้โห
ไม่ได้ไป อืม เป็นไงบ้าง
ประทับใจกันไปเจ้าของรถก็บอกว่าเฮ้ยชอบมากเพราะว่า ไม่นึกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้จากรถเก่าๆหนึ่งคันที่เขาส่งมาให้เรา
ส่วนตัว
แล้วก็คันนี้มีประวัติด้วยนะ
อ่ะ อ่ะ
เป็นเป็นเป็นรถของเจ้าวาดไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถของเจ้าวาดที่เป็นคนตั้งคณะเชิญยิ้ม
ไม่น่า
ชวนชื่น
อ๋อตั้งชื่อใช่ไหม
เออนั่นแหละก็ มีประวัติแล้วก็มีเรื่องราวของเขาเราก็เลยเฮ้ยโอ้โหเป็นโอกาสดีที่เราได้ทำคืนให้กับเจ้าของเข้าไป
มีประวัติทุกคัน
นะครับถูกต้องครับผมอ่ะ
ส่วนตัวชอบการทำรถอยู่อย่างคือ รถต้องสวยด้วย
อืม
ส่วนเรื่องการใช้งานนี่ต้องดีด้วย
ถูกต้องครับ
ย้ายถังกงถังแก๊สมัน
ถูกต้องก็เครื่องช่วงล่างอะไรต่างๆเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ทุกคันของเขาเป็นแบบนี้
มัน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 ควรจะต้อง ขับใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวันเรา
อืม ต้องสวยด้วยดีด้วย
ครับผม อ่ะ
อาจารย์
ต่อเลยครับ
เอาถึงไหนแล้ววะ
อ่ะเร็วๆดิเร็วๆสิ
ดาราอีกแล้วดารา หลังๆก็ดาราแต่โกะไม่ค่อยอยู่เอาดารา
จริงๆแล้วหลังๆไม่ค่อยทำรถดารานะ
อืม
ทำรถนักร้อง อย่างเช่นอันนี้นะครับ
มรดกคุณตาขาล็อก
อันนี้ก็จะเป็นแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งของรายการเราซึ่งจองคิวกับเรามาประมาณสองปี
อ่าฮะ ศิลปินดัง
เป็นโอมนะครับน้องโอมจากวงโปเตโต้
มือเบส
อ่าปั๊บเคยมาแล้วในรายการอันนี้ก็จะมาถึงคิวน้องโอมมือเบสซึ่ง
อ่ะ เป็นรถอะไรครับ
เป็นรถ Honda ซี หกห้า
อ๋อเขียวๆที่เก่าเก่าๆอ่ะ
ซี หก ถูกต้องครับ
อ๋อนั่นรถเขาอ่ะ
แล้วก็จากอุทกภัยน้ำท่วมจากการจอดทิ้งหรือว่าอะไรต่างๆก็จนชะตากรรมมาพอสมควร
แล้วก็โดนมาสุมา
อ่าเรียกได้ว่าหนูเข้าไปทำรังในรังแบบเลย
อืม
นะครับรถค่อนข้างเละพอสมควรแล้วก็ เราไปทำการนำมาจากที่บ้านเขาเลยนะครับบุกไปเลยแล้วก็เอารถกลับมาที่สตูดิโอของเรามาบูรณะตามคอนเซ็ปต์ให้กลับไปเดิมมากที่สุดเพราะรถมันประวัติว่าเป็นรถของคุณตาน้องโอม
อืม
ซึ่งเขาเคยนั่งตอนเด็กแล้วก็ภาพความทรงจำในหัวเขาเนี่ย มันมีอยู่เต็มเลยว่าเขาเคยนั่งคุณตาเขา ขี่
เป็นรถใหม่
เออแล้วก็วันหนึ่งที่มันเกิดสภาพชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาวันนี้อยากให้มันกลับมาเหมือนสภาพนั้นอีกครั้ง เราก็มาทำสีกลับเดิมเป็นสีเขียวก้านมะลิ
สีเขียวก้านมะลิ
เออประมาณนั้น นะครับเป็นสี original ของ Honda แล้วก็พยายามเก็บอะไหล่ทุกอย่าง บิวให้มันกลับไปเดิมมากที่สุดนี่ถ้าจ้างญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเป่าลมยางได้ผมทำไปแล้วนะคุณเจโกะ
<laughs> ก็เยอะไป
นะ นะฮะนี่ก็เลยมีการบูรณะคันนี้หรือคุณก็มาช่วยทำ
นิดนิดหน่อย
มาช่วยกันประกอบนู่นนี่นั่นนะครับก็จะได้เห็น feeling ของมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นซึ่งเป็นรถแม่บ้านในยุคนั้นเอามาทำกันสนุกๆนะครับผม
ๆก็กลับไปเอี่ยม
อ่ะกลับไปเยี่ยมอองเอากลับไปคืนไปเซอร์ไพรส์โอ้โหเขาก็ดีใจว่าเฮ้ยจากจากจากสภาพรถตอนแรกเนี่ย
เยี่ยม อืม
กับตอนสุดท้ายเนี่ยโอ้โห
ได้เห็นนะ
ต่างชัดเจนนะ เออจริงๆแล้วการทำมอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยเดี๋ยวนี้นะมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าอะไหล่ทุกอย่างมันสามารถซื้อได้หมดพูดถึงการซื้ออะไหล่หรือว่าอะไรต่างๆของพวก
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ตระกูล Honda C เนี่ยทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปแล้วในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในอะไรต่างๆมีให้เลือกซื้อกันค่อนข้างเยอะทั้งอะไหล่เก่าใหม่รีโปนอส
อืม ใช่ อืม
หรือว่าอะไรต่างๆค่อนข้างสะดวกนะครับผมการทำรถหนึ่งคันเนี่ยถ้ารื้อออกมาแล้วเนี่ยถ้ามีทุนทรัพย์นิดนึงเนี่ยสามารถซื้อทุกอย่างเปลี่ยนลงได้หมดเลย
สะดวกครับ อืม อืม
อืมอันนี้ก็เป็นความง่ายในยุคนี้ที่โซเชียลมีเดียทุกอย่างมันเข้าถึงละ
ใช่
นะครับผม
ไม่ต้องส่งก็ได้ตามร้านชื่อว่าเล่นทุกที่อ่ะต้องมีร้านมีอะไร
อืม ถูกต้องครับตอนนี้เป็นความสะดวกนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเนื้อดีพิมพ์นิยมที่
อ่า
คนส่วนใหญ่ชื่นชอบนะครับสำหรับรถแม่บ้านคลาสสิครับผม
กับสี่หกห้า ตัวจี๊ด
อ่ะจบไปกับมรดกคุณตาขาร็อกนะครับก็ร็อกกันไป
อืม อ่านผิดข้ออ่านตัวจี๊ด
ร็อกกันไป ทำไมนะตัวจี๊ดตัวจี๊ดกินแหนมเหรอไม่ยากเหรอ
เอาไปลงเอาไปลงมาแล้ว
อ่ะฮะมรดกคุณตาตัวจี๊ดอย่างเงี้ย นี่ฮาในเนี่ยเราเนี่ยเอาเนี่ยอ่ะต่อครับต่อครับ
อืม ต่อเลย
ครับผม
อันนี้เบรกสี่แล้วนะ
ครับยังเบรกสามอยู่นี่อันนี้อยู่
ขอโทษครับ
โอเค
เบรกสาม
นะฮะ
เงยงานถนัดอีกแล้วนี่
อ่ามาเลยมาเลย
นี่เลย
อือฮึ
Mini Custom Day
อ่าก็เป็นการอ่าเอาเจ้าตัวซากรถ
อ่า
หรือว่าชิ้นส่วนของ part mini อะไรต่างๆเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นนู่นเป็นนี่จริงๆนะอันนี้มันสืบเนื่องมาจากสี่โปรเจกต์แห่งขุนเขา
อืม อืม อ่า
ซึ่งเราจะทำเป็น mini custom แล้วตอนนั้นเวลาหมด
เห็นเอาช่วงล่างเอาโลโก้มาใส่
อ่าโอ้โหใส่แพรใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้วเตรียมตัววางเครื่องแล้วนู่นนี่นั่น
นึกภาพนึกว่าออกมาเตี้ยๆโอ้ยขับ
สุดท้ายแล้ว อืมล้ออยู่ข้างนอกด้วยนะนั่นนอสุดท้ายแล้ว
ท่อ
เอ๊ะยังยังยังอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ไง เออ
การตกผลึกความคิดยังไม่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 พอสำหรับตอนนั้นก็เลยเปลี่ยนโปรเจกต์กระทันหันพอดี
อืม
ไปได้ทราบว่ามีโต๊ะพูลที่เขาขายเป็นโต๊ะพูลแบบว่าเป็นโต๊ะพูลมาตรฐานที่เป็นหินแกรนิต
อืม อ่า
อ่าเราก็เลยคิด เฮ้ยลองวัดไซส์ดูนู่นนี่นั่นเฮ้ยเขาทำตามแบบได้นี่หว่าแล้วเราไปเห็นแบบในต่างประเทศ
อืม อืม
ที่เขาเอาโต๊ะพูลมาทำเป็นเป็นรถอ่ะ
เป็นรถเลย
อ่าเป็นรถเลยใส่กับมินิเลยแล้วเราก็คิดเอ๊ะ เราคิดในใจฝรั่งทำได้เราก็ต้องทำได้เดี๋ยววะ
เฮ้ย
ก็เลยตัดสินใจเอาเอาเจ้าตัวมินิ
ชอบ เปลี่ยน
custom เปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาทำโต๊ะพูลแทน
งานหนักขุนไกลครับ
อ่ะถูกต้องครับเชื่อมกันหูดับตับไหม้หมดเลยนะครับ
ตัดเพิ่มตัดเพิ่ม
อ่ะวัดแบบนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ อันเนี้ยผมกล้าพูดนะน่าจะเป็นคันแรกของเมืองไทยที่เป็นรถมินิแล้วเป็นโต๊ะพูลจริงด้วย
อืม
แล้วเราก็จินตนาการว่า ของอะไรแต่งบางอย่างที่เรายังไม่เคยใส่ไปในรถจริงๆเช่นตัวโป่งสปอร์ตแท็กโป่งยักษ์อ่ะ
อืม อ่าฮะ
เออเราก็ซื้อมาใส่คันนี้เลย
ให้เห็นกัน
ยับเป็นขอบสิบสามไปเลยแล้วก็ มีการทำแบบแล้วก็ตกผลึกความคิดเรื่องการเคลื่อนย้าย
อือฮึ
เข็นได้ด้วยนะ
เข็นได้ด้วย
เออเข็นได้ด้วยแล้วก็ปรับมุมซ้ายขวาได้
ล้อ
อ่าล้อสามารถเข็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แล้วก็มีการปรับตำแหน่งสูงต่ำเพื่อให้จับระดับน้ำเวลาเล่นพูลเนี่ยมันต้อง
อืม อืม อ่าสำคัญสำคัญ
อ่าถูกต้องครับมันก็จะมีระดับแบบนี้
ใช่
แล้วก็มีการทำโครงสร้างทำอะไรเข้าไปใหม่
เทปนี้ดูแล้วเหมือนจะยากยากไหม
โอ้ยากใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันลองหลายทีกว่าจะเอาโต๊ะเข้าไปลองกับรถแล้วก็
อ๋อยกเข้ายกออก
ใช่แบบให้มันพอดีกัน
หินแกรนิต
ถูกต้องครับแล้วหนักมากต้องใช้คนหลายคนในการยก
อืม
กว่าจะขึ้นรถได้และให้เคลื่อนย้ายได้
อืม
ก็โปรเจกต์เนี้ยพอเสร็จปั๊บเราก็เลยลงขายในกลุ่มตลาดนัดรถนิยมก็ได้รับการตอบรับ อ๋อรู้สึกพี่ อยู่จังหวัดกาญจนบุรี นำไปไว้ที่บ้านแล้วก็ไปโชว์ไว้ที่บ้านเขาบอกว่าเขาตามงานตัวนี้มานานแล้วเขาอยากได้
อ่า
ตอนนั้นในต่างประเทศขายราคาแพงมากนะพี่โกะ แพงเลยค่อนข้างแพงหลายขายเป็นปอนด์ผมจำได้ราคาค่อนข้างเยอะเราคิดว่าเฮ้ย
อืม
ไอ้แบบเนี้ยคนไทยเราทำเราทำได้ราคาถูกกว่า ก็เลยเอากลับมาทำแล้วก็ได้เล่นกันไปแบบสนุกผมก็ฟินละผมรู้สึกว่าผมคงทำครั้งเดียวนะครับผมให้ทำอีกคันนึงเนี่ย
อืม
ผมไม่ทำแล้วเพราะว่าผมเหนื่อยเอาเวลาไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
อืมอย่าอย่าไปเล่นเลยเล่นแล้วโกง
นะครับผม อืม
ท้ามาเล่นแล้วโกงอย่าไปเล่นเลยพวกนี้
อ๋อที่ที่เล่นกันตรงนี้ผมผม
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ไอติมเลย
ผมไม่ได้โกงผมพี่ผมแม่นกว่าคุณเนี่ยคุณต้องยอมรับผม
โอ้โห
นะครับผมอ่ะก็ได้สนุกสนานกันไปสำหรับ
อืม
Mini Custom Day นะครับการทำมินิโต๊ะพูครั้งแรกในเมืองไทยของพวกเรา
อืม ก็กลายเป็นโต๊ะพู custom ไป
ถูกต้องครับผมอ่ะเป็นความประทับใจนะ คันแรกเมืองไทยนะเราทำคันแรกกันมาเยอะแล้วนะใช่ไหมถูกต้องครับเพราะไม่มีคนบ้าคนอื่นทำไง
เท่หล่อ
รถเต็มเต็มคันมาตัดทำโต๊ะเนี่ยมันมันก็สุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวเฟี้ยวฟ้าวอยู่แล้ว
อืม แล้วก็ออกมาตรงตัวอยู
นะถูกต้องครั่บผมอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่
จ้ะ
ช่วงหน้ายังเหลืออีกกี่เทปหนึ่งสองสาม
สี่
สี่อ่ะสี่เทปก่อนที่หลวงพี่ปีใหม่ของเราวันนี้จะถึงบทสรุปนะครับให้ได้ชมกัน
อืม เด็ดเด็ดทั้งนั้น
ชี้ ช่วงหน้าเจอกันนะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ครับ